ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออังคณาค่ะ
อังคณานะครับ
ค่ะ
ครับผมหนึ่งคำถามครับ
การเงินค่ะอาจารย์
ครับผมพูดได้ไหมครับ
ได้ค่ะอาจารย์
อันดับแรกเลยเนี่ยผมเห็นภาพทองแหวนเห็นภาพเครื่องประดับเห็นภาพทองเก่าเป็นทองเก่าเป็นเข็มขัดทองเป็นแหวนแบบทับทิมสีแดงแล้วก็เป็นแหวนรุ่นเก่าแล้วก็มีหีบไม้นะครับแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยกำลังดูสิ่งนี้แล้วก็ชื่นชอบมากแล้วเก็บไว้นะครับแล้วก็เห็นภาพต่อมาเป็นภาพคนที่ถือของใส่ถุงแกะออกมาก็เป็นทองมายื่นให้คุณ แล้วคุณก็ให้ถุงซึ่งในนั้นก็เป็นเหมือนเป็นเงินน่ะน่าจะอยู่ในสมัยแบบต้นรัตนโกสินทร์เพราะอยู่ในชุดแบบไทยอยู่เหมือนบ้านไม้แล้วต่อมาภาพที่อาจารย์เห็นในชาตินี้เรื่องของชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยถูกหลอกหรือโกหกเกี่ยวกับเรื่องเงินมาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เปล่าวะตอบเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ผมเห็นภาพเนี้ยมันมาจากกรรมตรงนี้ครับทีนี้คุณถามผมเรื่องเงินอาจารย์ถามนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นแล้วถามคุณไปนะโอเคข้อแรกคือใช่ครับถูกต้องไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ข้อที่สองนะครับคุณเคยมีทองใช่ไหม
ค่ะ
และตอนนี้ยังอยู่ไหมบางอย่างอ่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะอยู่แค่ปี่เซียะที่เคยบูชาของอาจารย์มาเท่านั้นเองค่ะ
โอ้สาธุปีเสียยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ปีเสียที่เป็นทองนะครับโอเคแล้วทองที่ไม่อยู่นี้ไปขายไปจำนำไปอะไรใช่ไหมใช้เงิน
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมพูดให้คุณฟังเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีนะฮะคุณได้ปีเสียผมไปแล้วคุณได้แปลอธิษฐานจิตไงบ้าง
ก็ อธิษฐานจิตคือตามที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าเวลา เราใช้มือขวาลูบ
อ่า
แล้วก็อธิษฐานค่ะว่า
อ่า
เราอยากได้อะไรวันนี้ก็ใช้มือขวาลูบ
อ่า
แล้วก็สวมใส่เลยค่ะ
แล้วช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้นเนี่ยที่ได้ปีเสียไปมันมีอะไรดีขึ้นไหม
ช่วงนั้นดีตลอดเลยค่ะอาจารย์
สาธุทีนี้
ค่ะ
คุณโชคดีถึงเวลาคุณเนอะคุณเพิ่งมารู้กรรมของคุณใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอาจารย์ก็เลยบอกว่านี่คือเรื่องกรรมเรื่องของทองเพราะฉะนั้นผมแนะนำงี้ครับอย่าท้อแท้ให้คุยปีเสียต่อแก้กรรมไปด้วยแก้อย่างนี้ครับคุณรู้จักทองปลอมใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อแหวนปลอมทองอะอะไรของปลอมอะทั้งหมดอะเป็นลวดลายแบบโบราณก็ได้ตามกำลังทรัพย์แล้วก็ซื้อมาเอาผ้าเช็ดหน้าสีเทาเทาหรือผ้าสีเทาผ้าใหม่เอาทองไว้ตรงกลางแล้วผูกปมให้เป็นถุงสมัยเก่าสี่มุมอะผูกเข้าหากันอะ
ค่ะ
นะครับผูกเข้าหากันเสร็จแล้วคุณไปสมาทานศีลห้าที่หน้าหิ้งพระสมาทานเสร็จบอกว่าอานิสงส์ของศีลห้าเนี้ยจงสำเร็จกับแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับที่อยู่ในมือข้าพเจ้านะฮะที่เปรียบเปยเป็นของจริง ในอดีตชาติต้นรัตนโกสินทร์หากข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับแก้วแหวนเงินทองในสมัยต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1กับผู้หนึ่งผู้ใดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้ายังมีอยู่เป็นโอกาสข้าพเจ้าได้มีเงินทองกลับมาพลิกฟื้นคืนชะตาเจริญรุ่งเรืองเรื่องอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วคุณนำถุงตรงนี้ไปที่แม่น้ำลำคลองพอถึงแม่น้ำลำคลองปุ๊บให้คุณตั้งนะโม3จบแล้วบอกว่าวจีกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติมโนกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติกายกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติหากข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับแก้วแหวนเงินทองในสมัยต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็รัชกาลที่1ช่วงรอยต่อตรงนั้นความสงบเข้ามานะข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอให้พระแม่คงคาจงเป็นที่พยานข้าพเจ้าขอคืนสิ่งเหล่านี้ไปยังดวงจิตวิญญาณของเจ้าของทั้งหลายให้ได้รับบุญทิพย์ทานทิพย์แล้วอโหสิกรรมปลดปล่อยกรรมให้กับข้าพเจ้าได้เถิดแล้วก็บอกว่าเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีสิ่งที่ไม่ดีจงเคลื่อนย้ายออกจากการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะแล้วก็โยนไปแล้วก็หันหลังกลับบ้านเลยครับนี่คือวิธีแก้
ค่ะ
โอเคนะ
ฟังอยู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
จบแล้วครับขั้นตอนโอเคยังฮะเรียบร้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
โอเคครับโชคดีครับ
ค่ะ
โอเค